สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางคือเก่าครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ รอบนี้ตำหนวดปลาหมึกใหญ่ เอาใส่กันกับปูจืดพี่น้อง เพิ่นเอิ้นปูจืดเนาะ เดี๋ยว เอาเท เอาพี่น้อง ตำหนวดปลาหมึกกับปูจืด มา โอ้ อันผักกระถินอ่อน เอา บาดนี้กะเอาเม็ดผักกระถินโรยพี่น้องครับ จั่งสิแม่น นี่ เดือดๆ เอาข้าวปุ้นมานำครับ <laughs> ตำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หน่อยหนึ่งว่าหั่น มา พอ พี่น้อง เอานี่มานี่ มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางครับ ตำหนวดปลาหมึกปลาปูจืด เบิ่งข้าวปุ้นจักหน่อย แซ่บเลยพี่น้อง คันเป็นปูจืดเนี่ย แต่ว่าต้องไปซื้อในห้างเนาะ กรุบกรุบ งาม มาแล้ว แดดพี่น้อง แรกก็บ่มาอยู่ ว่าเบิดพี่น้องปูจืด เอาพี่น้องครับ ตำหนวดปลาหมึกใส่กับปูทะเลจืดพี่น้องครับ แล้วก็เอายอด เอาผักกระถินอ่อนใส่นำ แล้วก็เม็ดผักกระถินนะครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ เนาะ เอามาฝากพี่ต้อนน้องทุกท่านนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ